สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
พบกันอยู่เถียงนา
สบายดีเด้อพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคน เอฟ ซี บ่าวดาว
เถียงนาพี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้วพี่น้องมาเที่ยงหน้าบ่าวดาว
มาแต่ในเมือง พาเพิ่นไปซื้อหมอลำ
มา
<laughs> หมอลำคืออะไรวิทยุ
มาแต่ซื้อวิทยุพี่น้อง
มันภาษาอันบูฮานบ้านเฮาเอิ้นหมอลำ
ซื้อซื้อมาลำใหม่ไผ่น่ะ
ซื้อมาลำให้แม่ แล้วออกนอนนาก็เลยซื้อพี่น้องพี่น้องฮักคืองามแท้ <laughs> มาพี่เก่ากล่องกันดูกล่องบ่าวดาวงามงาม
มาเบิ่งมาพี่
เริ่มดูพ่อ
ย่างมาเบิ่งดู
โอ้หล่อแท้
งามอยู่บ่ <laughs>
เห็นยัง
ไผไผน่ะ
ซื้อนั่นไหนบอกพี่น้องดู
<laughs> ซื้อน่ะได้
บอกดูฮะ
ซื้อน่ะได้ <laughs>
เออ
นี่พี่น้อง
มาหาเที่ยงหน้าเลยเด้อพี่น้อง จังได้กะ
เราก็อยากกินข้าวเดี๋ยวนี้นะ
อืมบ่ไกลๆพี่น้องว่า
สิสิก้อยบักหอย อุ่นบ่บักหอยนี่
ตกแต่งบ่อยู่เลย
บักหอยคือจะมึงไปงมเด็กมึงไปงมบ่เบิ่งแม่นี่
นี่คือว่ารถตลาดหน่อยมา
เด้นะ
ได้ได้บ่ ได้ขายจะถุง
เออปะดาว
ไปละ หึ
เขา เอฟ ซี บอกว่า
ได้ขายอยู่
เดี๋ยวสิว่าบอกบอกบอกเพื่อนเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ได้ที่คอมเมนต์ เอฟ ซีบอกว่าอันเวลาบ่ดาวเว้านะให้บ่ดาวแนมกล้องแน่
อืม ใส่กล่องนะ
นี่ เวลาเวลาเวลาบ่ดาวเว้านะให้บ่ดาวแนมกล้องเด้พี่น้องเขามาบอกช่องนี้เด้อเอาบอก
<laughs>
ตรงๆเลย
เขาก็ไปไล่เบิ่งคอมเมนต์มาแล้ว ก็บางที่ก็แนมบางที่ก็บ่แนมตามอันนั้น
เออ มันเพียนนะอันสมมุติว่าอันเฮาบ่ได้อัดกล้องหน้านี่สิบ่อยากบ่ได้แนมคันอัด เออบอกผิดบ่วะ คันอัดกล้องหลังน่ะบ่ได้แนมคันอัดกล้องหน้าสิได้แนมสิได้เบิ่งหั้นเด้พี่น้องภาษาไทยก็ได้สิได้ดู
อืม
เป็นตาแพงเลย ผิวผิวดำคือบ่ดาว
จอม จอมขี้ดื้ออยู่นี่
ดำดีสีบ่ตกบ่ดาวค่ะ
<coughs> จอมขี้ดื้ออยู่นี่พี่น้องเอ้ยเหยียบที่หนึ่ง
เฮาก็ดำคือกันพี่น้อง เป็นยังล่ะ
อืม
อืม เดี๋ยวพาว
แม่ ดำเนาะ
อืม
เอาเบิ่งดูเงินนะยืมเบิ่งก่อน
พี่น้องเบิ่งดู
ยืมเบิ่งก่อนเงินนะ
พี่น้องบ่เคยเห็น เงินทางฝั่งลาว
ยืม
อุ่นหอยบ่หำ
ยืมหนึ่งพัน
อุ่นบ่หอยนี่
ตลาดบ่มาแวะทำตลาดกะ
ตายืมเบิ่งเงินก่อนพันหนึ่งนะ ยืมเบิ่งก่อนสิใส่คืนดอก <laughs>
บ่หายพี่น้อง
บ่ให้เงินพันหนึ่งพอให้มาก็บ่ให้จ่อย
ไปได้ซื้อยังแหน่มื้อนี้บอกพี่น้องดู
ได้บักหอยได้บักแตงได้ อีสัก บักถั่วได้ข้าวปุ้น
ลมเย็นดีขนาดพี่น้องอยู่นี่
ที่มาตำกินที่เถียงนา
คันสวยนี่บ่ได้อยู่บ่ได้ฮ้อนฮ้อน
อืม
หลังคาเพิ่นบ่ทันมุงเด้พี่น้อง
แล้วก็เตรียมใหม่อีกประมาณสองสามมื้อสิได้โมง นี่
เดือนมุง เสียวกาอยู่มัน
มื้อนี้บ่ได้เอากับมื้อ
อืม อืม เขาคืองามแท้ พี่น้องจะว่าโอ้ยข่อยได้ข่อยวนกล่องกับเรากับกล่องข่อยมันต่างกันพี่น้อง เบิ่งของข่อยนะขาวอกลวกอยู่
ถามที่อุ่นอยู่บ่หอยน่ะ
อัน
ตั้งหมอซะก่อน
ไปเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ดกิน
อยากกินข้าวล่ะ
ก็ได้อยากกินอีหยัง
ยัง
เอ้า
เบิ้งไปล้างหมอ
ไปก้อยมังหอยกินนะ
ไปเมื่อย
ใส่ไป
เจ้า
บ่ได้เฮ็ดกินเอง
โอ้ย
สอง
เจ้าก้อยแซ่บไป
อืม เฮ็ด
เราคนบ่
ก้อย
บ่เป็น
อันไปดีพี่น้อง
เคยก้อยจักเทื่อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องไงเนาะนี่แต่ว่า
ไปอันเฮ็ดแนวกินนะ
<laughs> ก้อยบักหอยพี่น้องให้บ่ดาวเพิ่นก้อยมื้อนี้นะ
สวัสดีพี่น้อง
บ่ได้
อุ่นซะก่อน
ไปลวกก่อน
ก้อยเอง ก้อยเองแต่ว่าเนาะพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองแต่ว่า
อ้าวเฮ็ดเอง
เนาะวันนี้ดำนา
ไปตลาดก็จงเงินเขาเจ้าถามบ่ได้ดำนาบ่ว่าซั่นเอาไงที่ท่านดำ
ปวดแขนเด้พี่น้อง
หากะกะหากะ
แม่มาใหญ่กู
กะหากะสิแตกน้อยหนึ่งพี่น้อง สิให้ดำนาแหละ
เอ้าเอ้าเอ้าจะเอาไว้ได้
ใส่อยู่บ่บริษัทว่าจะไข่บ่ก่อยหอย
ให้พาสมัยว่าสิงไทยไอ้ว่าเราเห็นคอนโดเราใหม่
เริ่มแล้วพี่น้องอืม
สุดท้ายเฮาก็ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ว้ายก็ได้เฮ็ดตัว
ที่พอเขาเห็ดเวียกเห็ดงาน
อืม
พูด
อืม
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดงานเฮ็ดคอนโดใหม่บ่
อืมอืมเราเห็ดใหม่เห็ดแบบมีหัวคันไดแบบ มีหัวคันไดนะ
แม่เปิดน้ำเลยนะ ก็เกาะ
ไปสิกินน้ำ
เฮา
ไปกินน้ำยกมือขึ้น
เออเปิดเปิดเออ
มันกินบ่แม่ม
กินบ่แม่มอีกแล้ว ได้กินได้ตัวแดงมันไปสิเฮ็ด
พริก เจ้าได้ปลาแบบพริก
กินอยู่บ่พริกนี่
กิน
<laughs> พริกก็กินเอา
มันสิจะกินอ้าวโทษกินเผ็ดได้บ่ เพิ่มความเผ็ดลงไปพี่น้อง
มันว่าขึ้นทั้งหมดเลยเฮ้ย มีเรื่องมันหน่อยคนมันมา ไปเก็บหอยกันที่
นี่พี่น้อง กำลังจะซอยเป็นตอน
มันห่อนพี่น้องเลย
พี่น้องเลย เฮ็ดก็ได้ อยากไปไปกินขนมมาชุดนม
ไปไปซื้อไป
ป้าป้านำ
ซื้อมาหน่อยเด้อ
ไป
ไปไปแค่เดียวพอใส่ไปเสือนะเลยซื้อของกินมากินกับเขาเลย
พี่น้อง มันห่อน ลืมไป
ป้าป้าไป
ไปซื้อแล้วจานนะ
ซื้อของ จากไปซื้อบอกไปจามเอ็น
นี่ พี่ก็อยากนะไม่ดีเนาะเฮ็ดตกจะได้เทื่อเลย
ไปบอกไปซื้อจามเอ็น กินกับเขา เขาหิวเขาเด้เนาะ
อืมไม่อยู่ข่าวดีเนาะ
เนี่ยเขาก็เมื่อกิน
ก้อยหอย
ท่านที่กินนะ
ก้อยหอยก้อยหอย
โอ้ยประมาณตรงหนึ่งมันว่ะ
หอมไปได้พี่น้องเสียบหน้าลงไปแบบ ตาตา
โอ้โหพี่น้องสุดยอดเลยแหละ
มากนะ
ต้องฝีมือเฮาพี่น้อง
นี่ไง หอมบักนาวเพราะ
บอกเพจเพื่อนน้องแม่มกินน้ำพักชื่ออะไร
แมม
เออออกเลยพี่น้อง
เคยเห็นอยู่ในคลิปอยู่
เคยเห็นไปจียังน้อยเลยแต่อยู่เทพ เฮ้ยมาบัดนี้เป็นใหญ่เป็นสาวเลย
มาปีหน้าไม่เอาผัวเลยเลยโมแมม
ยังไม่เอา
บ่เหรอ
ถ้ามันตัวเขาหากาเนี่ยบางทีน้ำไม่ถ่าย หากาในน้ำคลองมาดำหน้าหลุมจริง จะจะคนก็หากาเนี่ยแม่ม เป็นหมู่บ่
ไปหากะ
ก็ยังน้อยมันได้หากาแง่มเป็นหมู่หากา
อืม
เลยเนาะ
อ่าพี่น้องเป็นตาแสบแฮง ก้อยหัวหอยพี่น้อง
ยอ
ใส่บักถั่วใส่ ผักชี ผักหอมป้อมผักลาวฮะ แล้วก็อัน ใส่หัวซิงไคใส่มะนาว ซื้อข้าวหนึ่ง สำเร็จประมาณหลายเติบเลย
บ่ต่ำกว่าสาวพัน
ไปเขาเห็นนะ
อืม
ไปเห็นแล้วนะ
อืม
เมื่อจานเช้า
สาวหรือสามสิบคนใช่ไหม อ่ะสุดยอดแล้วพี่น้อง
เขาก็ว่าเลย
เดี๋ยวชิมกันเด้อพี่น้องไปชิมพี่น้อง
คงก่อนนะ
ยันบ่อยากนัวปานใด
เติมอีกยังบ่ทันเห็นลายปานใด
จิ้มก่อน
ยังไม่นัวใช่ไหม
อืม ผมมีน้ำปลาเออลืมบอกปลาทำไมบอก
เออได้หาแต่ซื้อมาโอ้ยแง่มไม่ขากระตาหรอแง่ม
เรียบร้อยพี่น้องก้อยหมังหอย อืมเมนูบ้านเฮาอยากซาอะไรอยากกินข้าวแห้งๆพี่น้อง สบายดีอีกรอบหนึงพี่น้องอืม
หืม
ว่าเนี่ยเราไล่ย้ายห่างพี่น้องเว้ยคนมันอยากแล้วมันก็
ไม่ยังจะบอก
คนมันอยากแล้วก็อยากแล้วพี่น้อง เพิ่งกินข้าวเช้าเนาะ
คมอยากแล้วก็อยากเก็บหอยมาได้เนาะพี่น้อง
อืมยังยังยัง
ไม่แช่กันเด้อ
พอละ อืมไกลกิน มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน
มาน้องแม่มา
แมมมาเร็ว หลายคนสามพันของแมม นี่
เจอ
มาแมม
ตัวจริงเสียงจริง
มาเลย
ย้ายไปล้างมือก่อน
ล้างเลือดเขาเขาให้ล้างมือได้
เริ่มมาก่อน
ยังเขากินก่อนพี่น้องเขาอยากกินข้าวแห้งเอาเลยบไหว
จะไปกินข้าวเช้า
ชิมก่อน เนื้อยังไง
เนี่ยจริงเลย
พิเศษยังไง
แก้ว ได้แต่บวง
อยากจะบอก
อือ แจ่แล้วจะหอมมันหน่อย
สบายดีพี่น้องลืมลืมสบายดี
อยากกินข้าวแห้ง
กิน แจ่วนี่
โอ้แจวสีแดงของเรา
ทานอยุดแจงสุดได้ปะเอาโลแม่ม
อืมเอาละ
ยังจะตอนเราจะเมี่ยงกิน
มาพี่น้อง
เขาหลายๆเด้อมันจะบ่เผ็ด
นี่เป็นเพชรเนี่ยเป็นว่าหนึ่ง
นึกว่ายังจากบ่น กินข้าวเอากินกิน
ไม่หายค่ะ
กินมาหอยบ่
โอ้ยหนังดีกว่าเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อ ข้าวพี่น้อง ปั้นน้อยหนึ่งเช้านี้
กินกับข้าวเลยจะบ่ฮ้อนท้อง
กินได้ไหมร้อยข้าวไป
เทียนเพชรเนี่ย
บ่เผ็ดบ่เผ็ดอยู่
คือเขาเคยกินเผ็ดเลย
อืม
เวลาเราเห็ดสุดยอดเรื่องเผ็ด สุดจัดอยู่หันเนี่ย
เพชรเนี่ย
จนกินบ่ได้เลย กับของเนี่ย กูจะกินไม่ได้กับอ้ายจะตำกินไม้มาหุง
เป็นกินได้เคยบ่
แดงถึงกินเที่ยงเลย
อืม
นึก นึกหมักกิน
เพื่อคือ
ขาดยังไง
อุ่นนาเพชรเพชรหน่อยหน่อย
เยอะยังไง
ถึงมีอุ่นหน่อยทำให้เพชรเพชร
อืม
กินงาน ข้อโลห้าสิบบาทบ่ อืม กินงาน
อืมแบบมันนอน
เป็นดวงบ่ เป็นดวง มะเขือจะเป็นดวงเนาะตอนนี้ตะกี้งามเลย
แพ้ในชวนอ่ะ
แต่ก็กินมะกวบ
แล้วเขา
อืมครับ
ยังพออยู่
ครัวให้น้องค่ะ
ไม่
มันสิหวานเนี่ยมะเขือตุ่ม ไหลไปแล้วงัว
ให้น้องอ่ะมาไปถั่วกับปุ๊บ
เอาความเอาความเปย์พี่น้อง อ่าตุ่มครับ ปิดมาพัก
เขาปฏิเสธหรอกนะ
ผักกาดทอง
ปลาข้าวทอง
ข้าวตอง
ข้าวบ่มักกินน้ำคิว
บ่มักแล้วมันดี ดีแล้วลูก
คิวมาคิว
กินมันจะข้าวปุ้นก่อน
อันนี้ใส่แล้วคุณให้ยังบุกิน
แต่ก็พูดบ่กินดิ
โม่เขาเฮียนห้องได้ก่อน
มาสอง
เอาที่พี่เสียงแล้วบ่ ติดโควิดแล้วนะ
น้องแม่มนี่ค่ะ
ว้า
เป็นไง
ไอเอฟจบปีนี้
ไอ้พี่เสียงแล้ว
เออ เราเราไปเสียงแล้ว
ไปเที่ยวเนาะ
เขาเรียนแต่ตอน เขาเรียนแต่ตอนเช้าไปทางเขาไปเรียน
อืม
จะหยุดโควิดได้ไหมเนาะน่ากระเปิด
อืม
มันก็จะมีหอยกูบ่ใช่เบิด
เออล้ำเหรอ
ทำไมตามบ่น่ะ
มันเจ้าเขาก็พูด
อืม มันพอยังไข่อยู่คือหลับเต้าเนาะ
อืม ระดับเท่าสด
บ่มีมันทันในคำก่อน
เมื่อจะยังเขาไปเสียนในดินนะ ได้ได้นะ
ว้าว
กินหมดละ
เท่าอันนั้นจัก
กะเขาจะเห็นอยู่ กะ
อืมเอ็ม อัน
ยาวแล้ว
คือ ตอนไปนะ ถ้าไปในหน้าลุงเขานะ
เจ้าคือดำไว้เหรอ
ไปทำงานเนาะ ประตูประตูมาแล้ว
เขาอันลุงอีแม่มกระดำอะไรบันบอก
น้ำแล้ว
ภาษาลุงหน่อยจ้ะ
ลุงเขา
เท่าเตี้ยนะ
อืมเขา
อันหน้าเนี่ยเตี้ยไม่นู่นนะ
อืม
มาจูบเปล่า
อืม
จูบน้ำมั้ง
อยู่บ่ทำปุ๋ย
แล้วตกกาดจะเดือนได้เนาะ
นะหกเดือนหก
เดือนหกแล้วบ่
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เดือนจะเดือนแปดละจะหอภาษาเลยเด้
ยังยังมาพุ่งเขาพรรษา
ไอ้เก่าอันเขาพรรษาแหละอันเด็กหน่อยเปิดโรงเรียนเนาะ
เดือนแปดพุ่น เดือนเจ็ดอันนี้นะเดือนนี้นะ
อีแม่เขาจะไปอีแม่เขาต้องไปแล้ว
ไม่ใช่
อย่างครูผมมาไปโรงเรียนนั่นแหละ
อืม
นี่ครูบ่มา
อืม
ครูบันดงบ่
เมื่อเขาอยู่ใช่ค่ะ
ไปโรงเรียนละ
สว่าง
ที่เขาว่าง
อืม
นี่
อืม
มันบอลเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
อืม
เปลี่ยนเสื้อพอดีบ่แซ่บเนาะ
ไปเลยไปน้องเลยสุดยอด
รีบกินฮอดเนี่ย
ไปที่แถบพี่น้องเอ้ย
เมนูต่อไปตำซั่วกับปุ้น ใส่หอยเชอรี่
ตอนเที่ยงวะ
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณคุณในไลน์ที่เขามารับชมไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อย่าพาเด้อพี่น้อง บอกเราอย่าพาเลย
เดี๋ยวภาพยัง
พี่เข้ม
เนื้อนะพี่น้องนะเนื้อนะ
เจ็บเนาะ
อืมไปบ่ทันค่ะ
มันถอย
แบบนี้เด้อ
ไปแล้ว
อะไรเด้อพี่น้องขอมุกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามาหาชม
มันอยากตีมั้ย
ไปเลยเด้อพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
ไอ้เจ้าที่หัวควรแหละ
ไปเลยพี่น้อง